แสงไฟสาดส่องมา นาฬิกาก็บอกเวลาให้เตรียมพร้อมเข้าดาวจับเวลาสักที สี่สามสอง ระเบิดอารมณ์ที่
บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะฮะ แล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในภายคลิปหน้าครับ bye ขอขอบคุณ True Super Fiber Gamer Pro Pack ที่สนับสนุนอินเทอร์เน็ตให้กับเหล่าเกมเมอร์ด้วยอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง สาม ท่อตรง แยกการใช้ งานเหมาะสำหรับการใช้งานภายในบ้านที่มีการใช้งานหลายคน ซึ่งคนที่จะเล่นเกมก็เล่นไป ใครจะ stream เกมก็ stream ไป ใครจะโหลดอะไรก็ไม่มีปัญหาไม่ดึงอินเทอร์เน็ตซึ่งกันและกัน รายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่คำอธิบายใต้คลิปหรือทาง True Super Fiber Gamer Pro Pack กันนะนั่นแหละฮะนี่แหละเหมาะมากมาสิมาสิมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน โอเคโอ้โหโอ้ยมันยิงมันยิงอะไรเอ้า มันยิงไฟใส่เราด้วยไอ้เดี๋ยวเดี๋ยว what the แมวเดี๋ยวว้าวไอ้ขี้โกงเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายแมวเดี๋ยวตายแมวเดี๋ยวตายแมวผมหนีก่อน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 มันโหดกว่าที่คิดดีสกว่าที่คีเลเออคดีกว่าที่คิดว้าว
เร็วๆจะเช้าแล้ว เย้
เด้โดเลยฮะ ไปละ
bye bye ไม่งอไม่งอ ไหนมองหาอีก
เอากี่เอากี่เม็ดนะ
เอา คือเข้าใจไหมว่าเราก็ต้องจนกว่าเราจะเจออะ
เจออะไรอ่ะ
จนคือก็ต้องแบบปาไปเรื่อยๆอะไรประมาณเนี้ยจนจนกว่าเราแบบจะถึงจุดหมายปลายทางเงี้ยว่า stronghold มันอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ย ยากอยู่
โอเคครับตอนนี้ว้าว ห้าหกเจ็ดหนึ่งสามสี่ห้าหกอีกหนึ่งตะแกรง ชึบโอเคฮะเก็บของที่ไม่จำเป็นแป๊บหนึ่งฮะเก็บเก็บเก็บ เนี่ยเดี๋ยวเราต้องทำ flint อีกเยอะเลยอ่ะโอ้โหขี้เกียจจังเลยอ่ะอ๋ออ๋ออ๋อ ต้องทำ flint อีกจำนวนมาก โอเคเดี๋ยวยังไงก็ตามขออนุญาตปั๊มหินแล้วก็ปั๊ม gravel แป๊บหนึ่งโอเคป่ะฮะเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีนิ้วฮะ โอเคผมหวังว่าน่าจะพอแหละมั้งนะฮะนี่เราก็จะได้แบบนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแป๊บหนึ่งนะฮะปึ๊บแล้วก็ปาบปาบปาบ ปาบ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  ผมเชื่อนะฮะว่าปีใหม่ เนี่ย
ไหนอ่า
Ender ของ creeper
หนึ่งสองสามสี่มองหน้าช็อตเรียบร้อยหันมา โอเค
เคลียร์เลยเคลียร์เลย
กึ๊บ แป๊บนึงนะ
เราสร้างอะไรเยอะๆเนี่ยฮะมันก็จะต้องจ้องคอมเป็นเวลานานใช่ไหมฮะดังนั้นฮะอย่าลืมถนอมสายตากันด้วยนะฮะophtus นะช่วยในการถนอมสายตากรองแสงสีฟ้านะฮะตัวนี้แหละฮะตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ซึ่งตัวที่ผมใส่อยู่เนี่ยฮะเป็นรุ่น Zero นะฮะกรอบบางมากเพียงกระดาษ เอ สี่ เพียงสามแผ่นเองใส่สบาย ซึ่งเลนส์อันนี้นะฮะเป็นเลนส์ Retina X Amber นะฮะซึ่งมันจะออกสีเหลืองๆนิดนึงใส่สบายมากถึงแม้ว่ามันจะเหมือนคนแก่ก็ตามซึ่งถ้าเกิดสมมติใครสนใจครับลิงก์อยู่ที่คำอธิบายใต้คลิปนะฮะพร้อมโค้ดส่วนลดพิเศษครับ หาตัว เอ็น พี ซี เลยแล้วกัน
ที่เธอกุมมือ รู้ว่าเธอต้องพบเจอใคร